สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ ช่างโจปู่เจ้าแห่งแอเรีย 48 มาอีกแล้วนะครับ วันนี้ มาด้วย gts300 เวสป้านะครับ วันนี้เราจะมาถอดนี่ ฝาครอบตัวบนกัน นะครับ ฝาครอบตัวบน เห็นเขาบอกว่ารุ่นนี้ถอดยากถอดยากนะ ก็ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างนี้จะมีน็อตทั้งหมด 3 ตัว 1 ตัว 2 ตัว นะครับ 2 ตัวและ 3 ตัว 3 ตัวที่ข้างหน้าตัวนี้ ข้างหน้าตัวนี้มืดๆนี่ ข้างหน้า ตัวนี้ 1 ตัว 3 ตัวต่อไปข้างนี้ ข้างนี้จะมี 2 ตัว จะมี 1 ตัวนี้ 1 ตัว 2 ตัว นะ จะมี 1 ตัว 2 ตัวนะ ทีนี้เสร็จปุ๊บ เหมือนคลิปคราวที่แล้วก็คือว่า ตรงนี้จะมีเขี้ยวเห็นไหม ให้ดึงอันเนี้ยเข้ามาหาตัวหน่อยนึงแล้วกดนี้เข้าไปแล้วมันก็จะออก พอออกเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆเลาะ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 ตามตะเข็บมาถึงฝั่งนี้ นะ พอถึงฝั่งนั้น พอถึงฝั่งนั้นทำไงทำเหมือนกัน กดตรงนี้ ปึ๊บออกแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็เดินเลาะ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 มานี่ก็ออกนะ พอมันออกมันเผยอเสร็จปุ๊บอย่าลืมนี่ไฟ ตัวนี้มันจะมีเขี้ยวนี้ ทำไง นี่ ค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆดึงอันล่างออกมาก่อนเสร็จปุ๊บ นี่ค่อยๆค่อยๆ ปึ๊บ ค่อยๆยกขึ้นไปนิดนึงอย่าดึงพืชออกมานะค่อยๆยก ขึ้นมานิดนึงนี่เห็นไหม มันจะมีเขี้ยวตัวนี้ นะอย่าดึงกระชากออกมานะ ไม่ได้นะ เห็นไหม คิ้วไฟหน้ามันนิดเดียวถ้าดึงกระชากออกมาหักนะ ออกมาแล้วนี่เห็นป่ะ ออกมาแล้วออกมาแล้วตัวนี้จะเอาออก ถ้าคนไม่เคยเอาออกนะ ผมมองว่ามันจะ เอาออกง่ายนะ ง่ายกว่าไอตัว 150นะ เอาออกง่ายกว่า ตัวเนี้ยแต่ถ้าคนไม่เคยเอาออกมันก็ยากเหมือนทุกตัวแหละเพราะอะไร เรากลัวมาระวังไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้หักไม่ได้เลยหักเสร็จปุ๊บ ขอบไฟอ่ะ ขอบไฟเนี่ย ขอบไฟจะเพเยอออกมาเลยพอเพเยอออกมามากเข้าเสร็จปุ๊บ ออกมาปะงาบปะงาบปะงาบเลยแล้วฝาตัวนี้แพงด้วยเนี่ย ฝาตัวนี้แพงนะ มี ก็ของ 150มัน เป็นนั้นเสร็จปุ๊บมันจะประมาณ700อ่ะแต่ทีนี้น่าจะนี่ตัวไมดี้ต้อนน่าจะแพงอ่ะ เพราะมันเป็นตัว300ด้วย นะ คราวนี้ เวลาแกะเวลาออกก็ ระวังระวังนิดนึง เพราะว่า รถมันอะไหล่มันค่อนข้างแพงค่อนข้างพรีเมียมนะ ก็ค่อยแกะเอานิดนึงทีนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวคันนี้ ก็จะไป ซ่อมสีนะก็จะมีบุบมีนู่นนี่นั่น เนี่ย ก็จะมีบุบมีอะไรตามภาษาเรื่องราวเนี่ยก็จะเดี๋ยวจะแกะไปซ่อมสีหน่อย ก็ช่างโจคิดว่าก็จะทยอยแกะไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวถ้ามียังไง ตรงไหนที่ ทุกคนยังไม่เคยแกะ เดี๋ยวช่างโจจะมารีวิวให้ดูกัน ไว้ เป็นวิทยาทาน เวลามารื้อตัว300จะประกอบเองจะใส่เองอะไรต่างๆเนี่ยนะ ไว้จะได้มาดูกัน ว่าซ่อมยังไงประกอบยังไงถอดยังไงนะ โอเคงั้น EP นี้ อย่าลืม ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่างโจปู่เจ้าด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย นะ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วเรามีอะไรแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังไอ้ตัวนั้นแกะยังไงเท่านี้ถอดยังไง เพื่อที่ว่าอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวเพื่อ กล้องเกิ้งอะไรของช่างโจดีๆเดี๋ยว จะมาถ่ายรูปจะทำอะไรให้มันเนียบๆกว่านี้หน่อย นะตอนนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนสำหรับ การรีวิวถอด ฝาครอบเรือนไมล์ ฝาครอบไฟ ของเวสป้า gts300 ครับ ก็สุดท้ายนี้อย่าลืม ขออีกครั้งหนึ่งช่วยฝาก กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างโจด้วยนะครับ คลิป นี้ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ